สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเบิ่งรอบครับผมซึ่งใส่ไว้ดูแล้วครับบ่เคยได้ปลาเดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้ครับผมว่าสิมานบ่ เบิ่ง ปลามันก็แล่นอยู่ครับผมเป็นหยังหมูมันบ่เข้าผมใส่กลับหัวกลับท้ายแล้วก็แล้วครับ เฮ้ย
เออ งูอะไรอ่ะ
ยังล่ะ โอ้งูตัวใหญ่แล้วครับผม โอ้ยังวะ งูยังคือหัวใหญ่เด้ มันสูครับมันสู ย
โอ้โอ้
เอ้ย
เหนื่อย
ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่
ต้องเฮ็ดจังได๋สิกาออกปานนี้เอ้า เฮ็ดจังได๋สิกาออก อุ้ยมันสูอ่ะ
สู้ดิ
งูยังไงคือตัวใหญ่แท้
งูมันกินกบบ่
ก็คือตัวใหญ่
งูยังครับนี่
เอ้ย
มือครับ
ว้า
ตัวใหญ่
อุ้ยเนี่ยมันก็หลุด เออ ไม่ใช่เขาบานบ่ล่ะ
ทำไง
มึง
ผัดไหม
บู
เฮ้ยเป็นตาเสียบเลยวะ
เป็นจังไดบัดนี้
โอ้โห ใส่น้ำไว้ดิ
มันสิกล้าเอาออกมันไหลเฮ็ดจังได
มันอะไรอยู่เลยแหละ <laughs> มันกำลังตื่น
นี่ล่ะเบิ่งติล่ะ ตัวเบิ่งใหญ่อ่ะ
เนาะเป็นตะผัดให้
ว้า
มันนะมันนี่ <laughs> มันงูตรงไงเนี่ยเฮ้ย คนหนึ่งบยานงูอยู่
อุ้ยอ้าย
เอาพ่อ ตัวใหญ่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ยังบยานงูอยู่ มันบ่จม
น้ำมันน้อย หอม มึงรู้จักไหมงูน่ะ
งูอะไรอ่ะทำไมตัวใหญ่แท้ เออ จริงกบ งูที่ตัวใหญ่
ยังไง
ฮะ โอ้เต็มตรงเลยรอบนี้อ้าวรอบนี้ได้เยอะ เต็มตรง
มันไม่มีแต่หอยบ่นะ
ไปช่อนอยู่ นั่น ปลาช่อน3ตัว เอาคุมาใส่ เอ้ารอบนี้ได้เยอะโอ้โหรอบนี้ได้เยอะอยู่ นี่ เราชมเลย นี่ เอ้าได้หลายกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานได้สองวันนี้ได้สาม
เอามืออื่นเสาต้องได้สิ
<laughs>
คือ เริ่มคือครับ มันนี้ล่มแน่ดิไปละ
หลังจากเมื่อกี้ติดงู
มาเบิ่งอันนี้ได้ปลาอยู่
ปลาคอน้อย